สวัสดีครับ ผมครูมนทชัยสอนขับรถยนต์นะครับ ก็นะครับในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง โรคระบาดนะครับ โควิด -19 นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็มนทชัยก็ยังเปิดสอนนะครับ เปิดสอนการเรียนปกตินะครับ ทุกวันนะครับ แต่เรามีมาตรการนะครับในการสอนเราก็ใส่แมสนะครับ ป้องกันนะครับ มีเจลล้างมือนะครับ แล้วก็ รถของเราก็ได้มีการล้างอยู่บ่อยนะครับ มีฆ่าเชื้อโรคนะครับ มีสตรีมฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็มีอบโอโซนนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับต่างๆนะครับ ก็ทำกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่เรียนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีมาตรการ ที่ป้องกันตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ในทุกๆวันนะครับ ก็อยากให้ลูกค้านะครับ มาเรียนกันได้เลยนะครับ ที่มนทชัยสอนขับรถยนต์นะครับ เราเปิดทำการทุกวันนะครับ ที่ร้านเรานะครับ เปิดตั้งแต่ 7 โมงนะครับ ปิด 3 ทุ่มนะครับ พร้อมยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ อยากให้มนทชัยเป็นทางเลือกนะครับของ ทุกคนนะครับ สามารถติดต่อ สอบถามเข้ามากันได้นะครับ มนทชัยสอนขับรถยนต์นะครับ พร้อมยินดีให้บริการนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรียนจบแล้วสอบใบขับขี่ด้วยนะครับ เน้นประสบการณ์จริงนะครับ โอเคนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ สวัสดีครับ